คุณแบงค์มาพร้อมกับเรื่องของหลวงน้า บอกว่าเป็นประสบการณ์ตรงครับในช่วงที่บวชเป็นพระเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมา มาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นสายแรกกันเลยครับสวัสดีครับคุณแบงค์
สวัสดีครับ
ครับผมคุณแบงค์ตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อ่าศาลายาครับ
อยู่ที่ศาลายานครปฐม
ใช่ครับ
อ่าอากาศเย็นสบายดีไหมครับที่นู่น
อ่าค่อนข้างหนาวครับ
หนาวเลยเนาะ
ครับ
เออกอบโกยเอาไว้นะกอบโกยเอาไว้ <laughs> มันจะไปจากเราเมื่อไหร่อีกก็ไม่รู้นะ เอ
ใช่ครับ
อคุณแบงค์กับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังครับนี่โทรครั้งแรกครับ
แล้วปกติคุณแบงค์ติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ่าเป็นย้อนหลังเป็นหลักครับ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ วันนี้ถือว่าเราได้คุยกันครั้งแรกแบบสดๆนะคุณแบงค์
ครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนที่ผ่านมา
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคุณแบงค์ไปบวชอยู่ที่วัดวัดหนึ่งก็แล้วกันเราไม่ระบุชื่อวัดนะครับ
ครับ
วัดนี้อยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
อ่าอยู่จังหวัดพิจิตรครับ
อยู่ที่จังหวัดพิจิตรเป็นวัดหนึ่งในพิจิตรก็แล้วกันเนาะ
ครับ
เรื่องของหลวงน้าคุณแบงค์ไปเจออะไรมา
คืออ่าผมย้อนไปประมาณสี่ถึงห้าเดือนนะครับก็คือว่าตอนนั้นอ่ะผม
ครับ
อ่าบวช
ครับ
แล้วเราบวชในกรุงเทพครับแล้วเหมือนว่าเราเบื่อความวุ่นวายเราก็เลยจะไปอยู่ต่างจังหวัด
อืม
เราก็เลยคุยกับครอบที่บ้านว่าเราจะไปอยู่ที่วัดนี้
ครับ
อ่าเราก็ไปโดยที่เราไม่รู้ประวัติเกี่ยวกับวัดนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเลือกว่าเฮ้ยเราจะไปอยู่ที่วัดนี้เนี่ย เราเราเลือกจากอะไร
ผมเคยไปงานทอดกฐิน
อ๋อ
ของวัดเนี้ยครั้งเดียว
เออเออ
ก็คือเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
ก็ก็เลย ตัดสินใจที่จะไปเพราะว่าเราไปแล้วเห็นว่าบรรยากาศมันสงบดี
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่พอเราเราไปแล้วเราเราไม่ได้รู้ประวัติวัดนี้ครับเราก็ไปก่อน
อืม ครับ
เราก็ไปอยู่ เราก็ในวัดนะครับจะมีพระทั้งหมดเจ็ดรูป
ครับ
แล้วก็จะมีชีพราหมณ์อีกประมาณสาม
ครับ
สามสามคนประมาณนั้นครับ
อืม
ก็คือ เราก็ไปอยู่แรกๆก็ไม่เป็นเหตุการณ์ปกติครับก็คือ
ครับ
ทุกคนก็จะฉันรวมกันปกติ
อืม
แต่พอเราอยู่มาสักระยะหนึ่งเนี่ยครับมันเริ่มมีความแปลก
ครับ
อย่างแรกเลยที่ที่เราเจอก็คือก่อนที่จะเป็น ของหลวงน้าเนี่ยครับก็คือ ช่วงที่เจ้าอาวาสเขาปรับเปลี่ยนพื้นที่
อืม
เขาให้เราไปฟันต้นกล้วยอะครับแล้วเราไม่รู้ว่าต้นกล้วยนั่นคือต้นอะไรเราไปฟัน
ครับ อ่า อ่า
และอีกวันหนึ่งก็คือป่วยนะครับณวันนั้นก็คืออาการเราแย่เลยแล้วก็ป่วย
อา ครับ
แล้วเรามารู้ที่หลังครับว่าที่เราฝันไปก็คือมันเป็นต้นตานี
ต้นกล้วยตานีที่อยู่ในวัด
ใช่ครับ
อาๆ
เราเราแล้วเรา พอเราหายเนี่ยก็คือเราหายจากการที่ว่า กินน้ำมนต์รดน้ำมนต์
ครับ
แล้วเราก็หายไปอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่พอผ่านจากนั้นมาสักระยะหนึ่ง เราก็จะได้ยินเรื่องเล่ามาหลายๆอย่าง
ครับ
แต่ว่า อ่า ก่อนที่หลวงน้าเขาจะป่วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่า เขาจะมีโรคประจำตัวของเขาก็คือเหมือนประมาณว่าน้ำท่วมปอดเนี่ยครับเขาจะนอนกับพื้นไม่ได้
ครับ อืม
เขาจะต้องนั่งหลับหรือมานั่งเก้าอี้หน้าหน้ากุฏิเขาอะครับ
ครับ
หรือบางคืนคือเขาเดินทั้งคืนอย่างเงี้ยครับใน
ครับ
ศาลา
อืม
แล้วก่อนที่เขาจะป่วยประมาณสองอาทิตย์
ครับ
มีนกแสกอะครับบิน
อืม
ตามบริเวณกุฏิอย่างเงี้ยครับตอนช่วงหัวค่ำ
ครับ
แล้วก็ช่วงเช้า
อืม
หลังจากนั้นหลวงน้าป่วยก็คือเดินไม่ได้เลย
ครับ
พอเขาป่วยแล้วเดินไม่ได้เนี่ย เราก็เข้าไปดูอาการอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วเราเห็นแผลที่ขาเขาอะครับ
ครับ
มันมี อ่ามันเน่าจนมันมีหนอนอยู่ข้างในอะครับ
เฮ้ยอืมไม่ได้ไปหาหมอเหรอครับ
ไม่ไม่ได้ไปครับก็คือเขาไปอย่างวันนั้นเขา
อาๆ
ให้คนพาเขาไปหาหมอ
อา
เขาก็ได้แค่ยากลับมาครับ
อา
แล้วคืออาการเขาแย่ถึงเขาเขาลงจากรถมอเตอร์ไซค์เขายังล้มเลยครับ
ๆครับ
แล้วหลังจากนั้นคือเขาก็ทรุดลงไปเลยคือเขาเดินไม่ได้เลย
อืม
ก็เราก็ไปทำแผลตรงนั้นนะครับ
ครับ
ทำแผลแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าห้องครับพอเราเข้าไปแล้วพี่ กลิ่นในห้องเขาอะ
อืม
มันเป็นกลิ่นสาบ
ครับ
ซึ่งซึ่งมันแรงมากแล้วมันฉุนถึงขั้นว่า ไม่ค่อยอยากจะมีใครเข้าห้องเขาเลยอย่างเงี้ยครับ
อืมๆ
มันมันคือผมเคยทำอาสาผมเคยได้กลิ่นศพมานะพี่แต่ว่า
ครับ
กลิ่นเนี้ยมันเหมือนกลิ่นศพแต่ว่ามันแรงกว่ากลิ่นศพ
อา
แปลกๆอะครับ
อา
มันก็เลยทำให้เราคาใจ
ครับ
เราก็เก็บไว้ เก็บไว้ก่อนแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้จะไปปรึกษาใครอย่างเงี้ยครับ
อืมๆ
จน วันหนึ่งที่ว่า ผ่านมาสักระยะหนึ่งจากการเราทำแผลแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทางญาติเขาก็จะมาพาเขาไปหาหมอ
อืม
พอวันที่เขาพา คนมารับ หลวงน้าไปเนี่ย
ครับ
เราก็ช่วยกันยกหลวงน้าประมาณสักสี่ห้าคนเนี่ยครับ
อืมๆ
แล้วพราหมณ์เขาก็มองมองมองดูอยู่ก็คือว่า สายตาหลวงน้า เขามองเหมือนมองหาคนนะพี่มองแบบมองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา
ครับ อืม
เหมือนหาคน เราก็เห็นแต่เราก็ไม่พูด เพราะเรารู้สึกแปลกๆตั้งแต่ที่เราเข้าห้องไปแล้วไงพี่
ครับ
เราก็เลยอ่ะช่วยกันไปพาไปหาหมอ พอ ลงรถแล้วเขาออกไปแล้วเงี้ยพราหมณ์ค่อยมาคุยกับเรากับเราทีหลังว่า
อืม
อ่าเนี่ยพราหมณ์เขาเห็นว่า
ครับ
เหมือนหลวงนาเขามองมองเหมือนว่ามองเหมือนจะ เหมือนไอ้นี่พี่เหมือนเหมือนผีเข้าสิงแล้วเหมือนแบบว่า
อืม
ร่างนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะจะต้องจะต้องหาร่างสิงต่ออย่างเงี้ยพี่
อืม ๆ ๆ
พราหมณ์เขาบอกบอกกับเราอย่างนั้นเราก็
ครับ
เอาเหรออย่างนั้นเหรอเราก็เหมือนไม่ได้ตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะเราไม่ได้คิดเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ไม่ไม่ได้กลัวเรื่องตรงนี้อยู่แล้ว
อื
<laughs> ผมก็เลยไม่ไม่ไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
มๆ ครับ
เราก็ ผ่านไปสักประมาณสองอาทิตย์เดียวพี่มันฝนมันตกช่วงนั้นฝนตก
อืม ครับ
ตรงนั้นมีพระนั่งกันอยู่สามสามองค์ที่ว่านั่งคุยกันอยู่นะพี่
อืม
อยู่ดีๆอะพี่ ประตูห้องหลวงน้ามันเปิดเอง
ครับ
ทั้งทั้งที่มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะครับ
อืม
เปิดออกไปเอง แล้วทุกคนก็เห็นเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่ามันก็ต้องปิดไงครับเพราะว่ากลิ่นในห้องมัน หลังจากที่ว่าหลวงน้าไปแล้วถึงมันจะทำความสะอาดแต่กลิ่นมันก็แรงครับ
อืม
เราก็เดินไปปิดประตู จังหวะเราเดินไปพี่ ตาผมอะมองเข้าไปในห้อง
ครับ
เราเห็นเงาดำๆ
อา
นั่ง นั่งเหมือนที่หลวงนาเขานั่งหลับอะครับ
ครับ ๆ
แต่ว่าสายตาก็คือเป็นตาแดงๆที่มองตรงมาหาเราว่า
อา
อ่าเหมือนมองจ้องว่าเหมือนเดินมาทำอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับ
เหมือนมองพยายามมองจ้องเราแต่เราก็เห็นแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเราเราเราเคยเห็นมาแล้ว
อา
ก่อนหน้านี้เราเคยเราเคยเจอมาแล้วอย่างเงี้ยพี่เราก็เลยว่า
ครับ
ทำเป็นไม่เห็นเขาดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของเราเอง
อืม
เราก็ใจดีสู้เสือพี่ปิดประตูแล้วเราก็บอกเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสเขาก็พูดเหมือน เออมันเป็นเหตุการณ์ปกติอะพี่
ครับ
คือเขารู้อยู่แล้วว่าข้างในมันมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ๆ
แล้วพอ ผ่านตรงนั้นไป อีกวันหนึ่งผมก็ป่วย
ครับ อืม
ก็คือป่วยลงไปเลยไม่สองสามวันนะครับ มาดีขึ้นตอนที่ว่าได้ ได้น้ำมนต์หลวงพ่อ
ครับ ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นมาสักระยะหนึ่งอะพี่
อืม
นกแสกก็กลับมาบินเหมือนเดิมแล้วครับ
ครับ
คราวนี้พระพระกับพราหมณ์ก็มานั่งคุยกันเหมือนประมาณว่า แม่พราหมณ์เขาก็แย่
อืม
หลวงนาเขาก็แย่อย่างเงี้ยครับเขาก็สันนิษฐานกันว่าใครจะ เสียชีวิตก่อนกัน
อืม
ก็ พอสักระยะหนึ่งตรงนั้นนะครับมันก็เลย หาย อ่าเขาเรียกอะไรนกนกก็หายไป
อืม
ระยะหนึ่ง แล้วคราวนี้ความ เขาเรียกอะไรความแปลกอะพี่
อืม
ผมไม่รู้นะผมเดินผมจะเป็นคนคนหนึ่งที่จะชอบเดินเข้าไปในห้องของเจ้าอาวาสอย่างเงี้ยพี่จะชอบไปดู
ครับ
เขาเรียกอะไรดาบดาบของ ของเจ้าอาวาสที่อยู่ในกุฏิเขาครับ
อื ม ๆ ๆ ๆ
ผมเดินไปแล้วผมก็ไปสะดุดตาดาบเป็นมีดหมอครับเล่มหนึ่ง
ครับ
เราก็ชี้แล้วถามพราหมณ์แล้วถามพราหมณ์ พราหมณ์ที่พระเห็นวันนั้นน่ะ
อืม
ที่เห็นในห้องหลวงน้า
ครับ
คือใช้มีดสั้นเล่มนี้หรือเปล่า
อา
พราหมณ์บอกว่าใช่ ก็คือมีดมีดมีดสั้นเล่มนี้แหละพี่ที่ที่ทำให้เราเห็นนะวันนั้น
ครับ อืม
เราก็เลยเริ่มมาปฏิปต่อเรื่องอย่างนี้พี่
อ่า
เราก็คุยกับพราหมณ์พราหมณ์เขาก็บอกว่าเมื่อก่อนนะครับก่อนที่หลวงน้าจะมาบวช
ครับ
เขา เล่นอ่าคุณไสยมาก่อนนี่ครับ
อ๋อเล่นของมาก่อน
ใช่ครับเขา
เออเออ
เขามีทั้งสายขาวและสายดำมีครับ
อืม
เขามีทั้งสองสาย
ครับ
แต่ว่า เขาไม่เคยไหว้ครู
อืม
ไม่เคยไหว้ครูเลยแล้วก็จะทำพิธีอะไรของเขาก็แล้วแต่เขาทำเลยเขาไม่เคยถือพานไหว้ครูเลย
ครับ อ่า
อย่างนั้นนะครับเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยมันทำให้ ครูเขาไม่พอใจ
อ่า
ของก็เลยกลับเข้าตัว
ครับ
ครับแล้วก็ก่อนที่เขาจะป่วยเนี่ย
อืม
ก็คือ ตอนที่เขาเดินได้เนี่ย แม่เขาก็เป็นชีอยู่ในวัดเนี่ยแหละครับ
ครับ
เหมือนแบบว่าประมาณว่าหลวงนาเขาจะต้องไปดูแล
อืม
แล้วคราวนี้เหมือนกับว่าแม่เขาไม่ยอมอาบน้ำ เขาก็เลย พาแม่เขาเนี่ยมาตรงโอ่งที่มันเป็นโอ่งล้างจานพี่
อ่า ครับ
เขาก็ตักน้ำนะครับราดใส่แม่เลย
อ่า
ราดใส่แม่แล้วเหมือนแม่เขาโวยวายครับ
อ่า
เขาก็เอาขันนั่นแหละครับที่ที่เขาถืออยู่ เคาะหัวแม่
โอ้ยอืมอืม
นั่นแหละครับหลังจากนั้นเขา
ครับ
ถึงได้แย่ลงมายันที่ผมเจออยู่ณปัจจุบันนะครับ
อืม
แล้วก็ พอผ่านมา เนี่ยครับล่าสุดผมก็กลับมาแล้ว
ครับ
ผมกลับมาแล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
พอผมกลับมาได้สักอาทิตย์หนึ่งหลวงน้าเขากลับมาที่วัดแล้วครับ
อืม ฮะ
สรุปก็คือขาที่เขาเป็นแผลพี่
อ่า
โดนตัดทั้งสองข้าง
ครับ
โดนตัดทั้งสองข้างแล้วก็ อ่าเขาก็ยังอยู่
อืม
สภาพนั้นนะครับ
ครับ
เป็นอาทิตย์ แล้วเขามาเสียชีวิต หลังจากที่เขาถือพานขอขมาแม่ครับ
อืมไม่ทันแล้วนะ
ถือพานขอขมาแม่ได้
อืมอืม
สองวันเองมั้งพี่
ครับ
ก็เสียชีวิตเลย
อืมอืมอืม
แล้วคนมารู้ตัวกันอีกทีก็คือประมาณสิบโมงเช้า
ครับ
ของอีกวันแต่เขาเสียชีวิต คาดว่าน่าจะเป็นช่วง ที่พระอีกรูปหนึ่งครับกำลังสวดมนต์อยู่
อืม ครับ
น่าจะเสียชีวิตช่วงประมาณนั้นนะครับ
อืมอืมอืม ฮะ อ่า
แล้วก็ประมาณนี้ครับพี่
อ่ะโอเคเรื่องประมาณนี้คือคุณแบงค์กำลังจะบอกว่าหลวงน้าท่านเนี้ยก่อนที่จะบวชเป็นพระคือเล่นของเล่นคุณไสยมาก่อนแน่นอนว่าการที่จะอยู่ใน
ใช่ครับ
อยู่กับของพวกนี้มันต้องมีกฎกติกา ตัวของหลวงน้าคนนี้ไปทำผิดกฎกติกาและกฎกติกาที่สำคัญของคนที่ไม่ว่าจะเป็นสายขาวหรือว่าสายดำแม้กระทั่งคนที่สักก็จะมีอาจารย์ถูกไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เรื่อง เรื่องที่ผิดต่อบุพการีเนี่ยอันนี้สำคัญที่สุด ทำให้เหมือนกับศีลของเขาอ่ะที่ครอบครองอยู่อ่ะมันขาดลงและคุมของตัวเองไม่ได้ ของเหล่านี้ก็เลยก็เลยกลับมาเล่นงานตัวเขาเอง เริ่มจากการทำให้ป่วยก่อนทำให้เกิดผงเกิดแผลอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมฮะ จนผลสุดท้ายต้องตัดขาทิ้ง
ใช่ครับ
แล้วก็ คิดได้ผมว่าสายไปละที่จะมาขอขมาบุพการีขอขมาคุณแม่ตัวเอง เสียชีวิตไปก่อน
ใช่ครับ
เอ
ใช่
อนะครับก็มันอาจจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็ส่วนหนึ่งเรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องของการไปยุ่งเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำก็อีกส่วนหนึ่งเรื่องพวกนี้ ที่สำคัญคืออย่าไปยุ่งอย่าไปข้องอย่าไปเกี่ยวกับมันเราพูดหลายครั้งละดีที่สุดนะเรื่องพวกนี้
ครับ
เออเท่ากับว่าตัวของคุณแบงค์นี่อยู่ที่วัดนั้นได้นานขนาดไหนฮะ
ประมาณเกือบเกือบสองเดือนนะพี่
เกือบเกือบสองเดือนเจอเหตุการณ์เยอะแยะมากมายนะ
ใช่ครับ
เออนะครับ
ในใน ในตรงนั้นก็คือมัน
อืม
อันนี้ผมขอไอ้นี่นิดนึงพี่
อืม
อ่า ที่วัดเขาก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ ในในในป่าช้าของเขาครับ
ครับครับ
ก็คือเคยมีชาวบ้านนะครับเข้าไปในป่าช้าแล้วแบบ
อืม
มันเหมือนเป็นผักอะครับ
ครับ
ที่มันจะต้องกินเหมือนเป็นว่านนะครับ
อืมอืม
เขาเออเขาเห็นว่าสวย
ครับ
ผักขึ้นสวยมากเลยเขาก็เลยขุดกลับไปพี่
อืม
ขุดกลับไปอีกวัน เขาเอากลับมาคืน
ครับ
เขาบอกว่าที่เขาขุดไปทั้งหมดนั้นน่ะ คือเศษกระดูกหมดเลยครับ
อืม
ทั้งนั้นที่ว่าตอนที่เขาขุดในป่าช้าครับคือเขาเห็นเป็นเป็นผักแล้ว
ครับ อ่า
แต่เขากลับไปถึงบ้านคือเห็นเป็นเศษกระดูกหมดเลย
อืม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 
ครับแล้วก็
ครับ
มี ป้าคนหนึ่ง ที่อยู่ที่ดินใกล้ๆกับป่าป่าช้าเนี่ยครับ
ครับ
เหมือนเขาจะลุกที่ที่วัด
อืม
เขาค่อยลุกเข้ามาพี่กินที่วัดเข้ามาเรื่อยๆแต่กินเข้ามาในตุป่าช้านะพี่
ครับ
ได้สัก ประมาณคืบสองคืบอะครับ
อืม
อยู่ดีๆเขาก็ตกบันไดคอหักตาย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้แค่คิดแค่คิดจะกินที่วัดเข้ามาก็ก็บาปอยู่แล้วนะ
เขา ใช่ครับ
เออ นะฮะ
ในในในป่าช้าคือจะบอกว่า
อืม
ชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งกลางวันก็ ไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปเลยด้วยซ้ำครับ
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันมันมัน
บรรยากาศมันน่ากลัว
ประวัติมันน่ากลัวใช่ครับบรรยากาศมันน่ากลัวมากพี่
เออ อืมนะครับได้ฮะคุณแบงค์นั่นคือเรื่องของหลวงน้านะครับที่ไปยุ่งเกี่ยวกับคุณไสยมนต์ดำจนตัวเองเนี่ยต้องมีอันเป็นไปอะนะ
ครับ
โอเคคุณแบงค์ขอบคุณมากๆวันนี้ที่มาเริ่มต้นกับ The Ghost Radio เป็นเรื่องแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จดบันทึกไว้เลยนะอันนี้คือสายแรกของปีนี้เลยนะ
ใช่ครับ
เออนะฮะขอบคุณมากๆนะคุณแบงค์นะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วย
ขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
นะฮะเออลืมถามเลยช่วงปีใหม่ได้ไปเที่ยวไหนมาไหมฮะเนี่ย
ไม่ได้ไปพี่
เฝ้าศาลายา
อ่ามันออกไม่ได้ครับผมยังต้องทำงานอยู่เหมือนกัน
เออดีแล้วดีแล้วทำงานอยู่ในที่ของเราก่อนช่วงนี้เวลาแบบนี้นะ
ครับ
โอเคได้คุณแบงค์ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ